มาครับทุกคน วันนี้จะพาทุกคนมาตีบ่อปลาบ่อครับทุกคนครับ นี่ตะกร้องบ่อ นี่ครับเหยื่อครับผม กล้วยครับกล้วยสุกครับผมเขาเรียกว่ากล้วยวิเศษครับมาทุกคน จะมีปลาอะไรกินนะครับทุกคน โอ้โห ดึงเลยติ้ม ถ่ายไม่ทัน โอ้ดึงเลยเหรอ โอ้แม่สบายแม่โอ้แม่สบาย เอาไหม สบายเอาไหม ยังมีสบายอยู่เหรอนึกว่าหมดแล้ว โอ้ดึงข้างมือเลย อยู่
ปลาสวายเอาใส่เกลือไม่ได้ตา
โอ้หักหักหักอะไร โอ้หักหัก หักไอ้ก็หัก
ต้องคอยให้มันเหนื่อยก่อนให้มันเหนื่อยเบาๆก่อน ปลาอะไร ปลาสวาย
ประมาณโลกว่า
โลกว่าก็พอ2 โล 3 โล
โอ้โห ไม่เข้าไม่เข้าเห็นไหมเห็นไหมเอามาถ่ายตรงนี้ที่ลูกเดินมาถ่ายคนปลากินดิ
เห็น
ถ่ายหลังเข้าเห็นปลากิน ดึงไหมล่ะ โอ้โหไม่ยอมเข้าไม่ยอมว่ะ ฝั่งนี้มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ สูงไปใกล้สูงไปใกล้อู้หักขันหัก โอ้โหหักขันหัก โอ้ โหตัวน้อยว่ะ
มันไม่กินตั้งนานแล้วนี่หว่ามันได้กินกล้วยกล้วยเขากินเลยเหรอ
โอ้ตักไม่ได้เหรอลูก ต้องอะไรตักดีไหม
วิ่งไปไหนอะ
ติมปิดกล้องลูกแต่ว่าเรื่อง
มาเอาด้ามมา
เดี๋ยวถ่าย
ถ่ายคลิป มันเหนื่อยแล้วมันไม่นั่นแล้ว
โอ้ย
มันจะถนัดไหมล่ะมา จับนั่นก่อนแล้วค่อยไอ้นี่ดิ
หักมันจะหักไป ข้ามจะหักครับพี่เจี๊ยบ
มาลากมาเอา
มันไม่ได้จังหวะมันจะหัก
เอาเบ็ดส่งมาให้ตาไอ้เจี๊ยบมันลากมา แล้วมันก็ช้อน
มันพี่เจี๊ยบตอนนั้นนะเอาตักให้
มันกลัวเบ็ดมันหัก
กลัวคันหักครับเพราะว่ามันดึงโกง
เนี่ยเออ
เจี๊ยบจะมาถึง2 โลไหม
ถึงโล
ประมาณ2 โล
ได้อยู่นะ ถ่ายลูกถ่ายถ่ายทำพี่เจี๊ยบเข้ากล้องด้วย
นี่
ไปแค่นี้ก็พอแล้วคลิปได้แล้ว
ไปคลิปแล้ว
สวายไซส์2 โลครับทุกคน ครับกล้วยวิเศษครับ สุดยอดครับผม